สถานีประชาธิปไตย ช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ขอเสนอ Breaking News ประจำวันที่ 5 มีนาคม ตอน IO กองทัพโดน เฟสบุ๊ค บุกทลายรัง เฟสบุ๊ค สั่งปิดบัญชี IO กองทัพไทย 185 บัญชี เชื่อมโยงกรมน.ร้านปี๊บหน้ากอรมน.ปี๊บขาดตลาดแล้ว ครั้งที่แล้วโดน Twitter ปิดบัญชี IO กองทัพ เผยเป็นแชมป์ของโลกด้านการที่มีบัญชีเชื่อมโยงกับ บัญชีของกองทัพทำ IO คราวที่แล้วโดนปิดไป 926 บัญชี มีความเชื่อมโยงโดยตรงกับกองทัพบก วันนี้มาโดน เฟสบุ๊ค สั่งปิด 185 บัญชี ตาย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  แบบนี้จะเอาหน้าไปไว้ไหน สื่อต่างๆต่างรายงานข่าวนี้ Workpoint Today Facebook ทลายรังปฏิบัติการ IO เชื่อมโยงชัดเจนกับกองทัพไทย ใช้การหลอกลวงข่าวสารในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ ตายแล้ว สปริงนิวบอกว่าสั่งปิด 185 บัญชีเชื่อมโยง IO กองทัพไทย แหมไม่ไว้หน้ากันเลยนะสปริงนิว ฮ่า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  งานนี้ไปกันใหญ่แล้วเรื่องราวชักจะใหญ่โต เราจะไปดูรายละเอียดกันนะครับ เริ่มต้นที่ เรื่องราวดังกล่าวข่าวสดออนไลน์ได้รายงานข่าวดังกล่าวมีใจความว่า Facebook เปิดปฏิบัติการทลายรัง 185 IO ในไทย พบหลักฐานชัดเชื่อมโยงกองทัพ งานเข้าแล้วงามหน้า Facebook เผยปิดอีก 185 บัญชี IO วงเล็บ บัญชีที่เป็นการปฏิบัติการข้อมูลข่าวสาร ในประเทศไทย พบหลักฐานชัดเจนเชื่อมโยงหน่วยงานสำคัญของกองทัพและกอรมน เมื่อวันที่ 3 มีนาคมสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานข่าวว่า Facebook ได้แถลงถึงการปิดบัญชีและกลุ่มใน Facebook ที่เชื่อมโยงกับการปฏิบัติการข้อมูลข่าวสาร IO ในประเทศไทยที่เป็นของกองทัพถือเป็นครั้งแรกที่ Facebook ปิดบัญชีในไทยที่เกี่ยวโยงกับรัฐบาล โดย Facebook ปิด 77 บัญชี 72 เพจ และ 18 กลุ่มบน Facebook และ 18 บัญชีใน Instagram ซึ่ง Facebook ระบุชัดเจนว่าบัญชีเหล่านี้เชื่อมโยงกับกองทัพไทย โดยมีเป้าหมายเป็นผู้รับข่าวสารในจังหวัดทางภาคใต้ที่มีความขัดแย้งของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบกับรัฐบาลมานานนับทศวรรษ อย่างไรก็ตามโฆษกกองทัพยังไม่ได้แสดงความเห็นต่อเรื่องราวดังกล่าว นายธารเนียล เกรเซอร์ หัวหน้าฝ่ายนโยบายความมั่นคงด้านไซเบอร์ของ Facebook กล่าวกับรอยเตอร์ว่าถือเป็นครั้งแรกที่เราเลือกจัดการกับสิ่งที่เชื่อมโยงกับกองทัพไทย โดย Facebook พบเห็นความชัดเจนของการเชื่อมโยงระหว่างปฏิบัติการนี้กับกองอำนวยการความมั่นคงในราชอาณาจักรกอรมน โดยเล็งเห็นว่าบัญชีและกลุ่มใน Facebook เหล่านี้เชื่อมโยงกันกับปฏิบัติการดังกล่าว กรีเซอร์กล่าวต่อว่าเครือข่ายดังกล่าวมีปฏิบัติการอย่างชัดเจนตั้งแต่เมื่อปี 2020 โดยใช้บัญชีปลอมเพื่อบริหารจัดการกลุ่มและเพจรวมถึงเพจของกองทัพที่ไม่มีการเปิดเผยว่าเกี่ยวข้องกับกองทัพแต่อย่างใด ทั้งยังกล่าวว่าบัญชีปลอมบางบัญชีมีการโพสต์เป็นรายบุคคลมาจังหวัด ภาคใต้ โพสต์เป็นรายบุคคลมาจากจังหวัดภาคใต้ของไทยนอกจากนี้เครือข่ายดังกล่าวยังใช้เงินราว350 ดอลลาร์สหรัฐเพื่อใช้โฆษณาบน Facebook และ Instagram ทั้งนี้เมื่อเดือนตุลาคม 2020 Twitter ได้สั่งปิดบัญชี 926 บัญชีที่ Twitter พบว่าเชื่อมโยงกับกองทัพของไทย และใช้ในการโปรโมทเนื้อหาสนับสนุนกองทัพและรัฐบาล อย่างไรก็ตามกองทัพปฏิเสธข้อหาที่ว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของบัญชี IO เหล่านี้ โป๊ะเช เลยแบบนี้ <laughs> ฮ่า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 มึงจะว่ายังไงกองทัพไทย ถูกจับได้คาหนังคาเขาแบบนี้ ถ้าเป็นพฤติกรรมที่ไปเป็นชู้เมียชาวบ้านเขาบอกว่าจับได้คาเตียง ถ้าขโมยของเขาบอกว่าจับได้คามือ แล้วจะพูดยังไงล่ะงานนี้ เอาปี๊บคุมหัวไป ฮ่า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  คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติอังคณา นิรภัยจิต คนที่ทำงานเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนของประเทศไทย ได้โพสต์เมื่อ 20 ชั่วโมงที่แล้วมีใจความว่า Facebook เผยแพร่รายงานอย่างเป็นทางการว่าได้สั่งปิดบัญชี Facebook จำนวน 185 บัญชีที่มีความเกี่ยวพันกับ IO แยกเป็น 77 บัญชี 72 เพจ และ 18 กลุ่ม ด้วยเหตุผลเพื่อขจัดพฤติกรรมหลอกลวงที่กระทำกันเป็นกลุ่มหรือร่วมมือกัน บนแพลตฟอร์มของ Facebook ซึ่งเชื่อมโยงกับกอรมน.ในการสื่อสารเกี่ยวกับจังหวัดชายแดนภาคใต้ นายกได้ให้สัมภาษณ์ว่าได้สั่งการให้ตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องกับการเมืองหรือเปล่า อะไรอะไรนายกก็โทษว่าเป็นเรื่องการเมืองของผู้เห็นต่าง โดยไม่เคยพยายามยุติการสร้างข่าวเท็จ ไม่เคยมีความเต็มใจ เพื่อลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้เสียหาย เพื่อยุยงให้คนเกลียดกันโดยเฉพาะนักปกป้องสิทธิมนุษยชน นายกไม่เคยสั่งการให้หาตัวคนผิดมาลงโทษและชดใช้เยียวยาผู้เสียหาย แฮชแท็กส่วนตัวเชื่อว่านายกรู้อยู่แก่ใจว่าอะไรเป็นอะไร ไม่ต้องแก้เกี้ยวให้เสียเวลา ตัวอย่างตามเพจ IO ปัจจุบันหายไปแล้วไม่รู้หายไปไหน วันนี้อายเอาปี๊บคลุมหัวกันหมดแล้ว คุณอังคณา นายกรัฐมนตรีประเทศไทยประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้อำนวยการกอรมน.เพราะฉะนั้นรายงานประจำเดือนประจำคาบต่างๆผู้อำนวยการกรมน.ต้องอ่านรายงานดังกล่าวซึ่งต้องมีเรื่องราวของ IO กองทัพอยู่อย่างชัดเจนแน่นอน ปฏิเสธความรับผิดชอบนี้ไม่ได้อ้างว่าไม่รู้ไม่ได้เพราะเรื่องราวต่างๆมันอยู่ในรายงาน งานนี้บักโตประยุทธ์จันทร์โอชาดิ้นไม่หลุดแล้ว เรื่องราวดังกล่าวไทยอีนิวได้นำเสนอว่า ดูเหมือนโฆษกกอรมน.จะไม่ถนัดอ่านภาษาอังกฤษ ข่าวรอยเตอร์ที่บอกว่า Facebook ปิดบัญชี IO 185 รายที่เกี่ยวโยงอยู่กับกองทัพไทย พวกเขาไม่ได้บอกว่าพวกห่านนั่นเป็นเพจกอรมน.เสียหน่อยจ้อยอยู่ได้ว่า งานโซเชียลมีเดียของกรมน.มีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมผลงานของกรมน.สร้างการรับรู้ข่าวสารที่เป็นประโยชน์ให้กับประชาชนอย่างรวดเร็วบลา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  แถมไม่ทราบถึงการถูกถอดบัญชี Facebook ตามที่เป็นข่าว เนื่องจากการใช้บัญชี Facebook เป็นบัญชีส่วนตัวไม่มีความเกี่ยวข้องกับองค์กร <laughs> <laughs> วงเล็บ ทำ IO มึงจะบอกเหรอว่า IO นี้ชื่อกอรมน จุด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  กอรมนยะลากอรมนปัตตานีกอรมน สิงหนครกอรมนกรุงเทพกอรมนภาค4ภาค8ภาค10ช่างไม่รู้4รู้8เลยนะมึง ตุ้ย อะไรกันวะเนี่ยฮะ เอาต่อ การลบบัญชี Facebook ถือเป็นการลบบัญชีส่วนบุคคล ปัจจุบันบัญชี Facebook ของกอรมนยังคงใช้งานได้ตามปกติแง่ล่ะเขาไม่ได้ลบเพจกรมนนี่ฮ่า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 แต่เขาบอกว่ามันเชื่อมโยงกับเพจมึง วู้ เอาต่อ ทางที่ดีต่อไปนี้ต้องตั้งหน่วย IO ภาคภาษาอังกฤษ เอาพวกที่เก่งฟุตฟิตฟอไฟมาเล่น อันที่จริงสิ่งที่รอยเตอร์อ้างถึงเป็นการปิดหน้า Facebook ที่เกี่ยวกับปัญหาชายแดนภาคใต้ ยังไม่ถึงขั้นที่ IO ทหารไล่งับบรรดานักประชาธิปไตยทั้งหลาย แบบที่โดนทวิตเตอร์สั่งสอนไป 926 รายเมื่อเดือนตุลาคมที่แล้ว อันนั้นทวิตเตอร์บอกว่าเกี่ยวโยงกับกองทัพไทยโดยตรงเพราะทวีตโปรโมทกองทัพและรัฐบาลประยุทธ์ดะไปหมด อีกทั้งต่อมาเดือนพฤศจิกาทวิตเตอร์ระงับการใช้บัญชีอวยเจ้าด้วย ไอ้พวกอวยเจ้าอวยสถาบันก็โดนปิดไปหมดในช่วงนั้น เงียบไปพักหนึ่งแล้วก็ไปอวตารเปิด IO ใหม่ขึ้นมาอีก ไทยอีนิวรายงานต่อไปว่าแล้วที่ Facebook แจ้งจะก็คือการปิดบัญชีส่วนบุคคลที่มีพฤติกรรมในการโพสต์ชนิดเป็นเท็จ บิดเบือน ไม่ได้ปิดบัญชีทางการเสียหน่อยท่านโฆษกกรมน ไม่จำเป็นต้องย้ำหัวตะปูอีกว่าการลบบัญชีจาก Facebook ถือเป็นการลบบัญชีส่วนบุคคลก็แน่นอนแหละพวกมึงทำส่วนบัญชีส่วนบุคคลเป็น IO ทั้งหลายเป็นบัญชีปลอม เนธาเนียล ไกรเซอร์หัวหน้าฝ่ายนโยบายความมั่นคงไซเบอร์ของ Facebook ระบุว่า ได้พบการเชื่อมโยงชัดเจนว่าบัญชีส่วนบุคคลเหล่านั้นพัวพันกับการปฏิบัติการกอรมนประดุจการเป็นการช่วยงานเดียวกัน มีการบริหารจัดการทั้งบัญชีปลอมและบัญชีจริง การลบบัญชี IO เหล่านั้น ไม่ได้เพ่งเล็งที่เนื้อหามากเท่ากับพฤติกรรม ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการโพสต์เชียร์กองทัพแบบสุดกู่หรืออวยเจ้าแบบสุดลิ่มทิ่มประตู และใส่ร้ายป้ายสีขบวนการภาคใต้ว่าโหดเหี้ยมรุนแรง แต่เมื่อระดมกำลังการกระทำซ้ำซากปราศจากหลักฐานย่อมถือว่าเป็นการบิดเบือน ทางที่ดีพลตรีธนาทิพย์สว่างแสงเตรียมข้อโต้แย้งไว้แจ้งกับศาลฎีกา ว่า การทำ PR บิดเบือนข้อเท็จจริงต่อประชาชนอย่างนี้พูดแล้วฟังไม่ขึ้น เพราะไหนๆสามนักกิจกรรมเพื่อครรลองคองธรรมประชาธิปไตยได้ยื่นฟ้องกองทัพบกต่อศาลปกครองแล้ว สลินีอาชวะนันทกุล ยิ่งชีพอัชชานนท์และวิยูวงศ์สุรวัฒน์ นำเอกสารข้อมูลเพียบระบุการปฏิบัติการ I.O. ของกองทัพที่กระทำการก้าวร้าวร่วงล้ำสิทธิมนุษยชนต่อพวกตน ยกตัวอย่างแค่การโฆษณาว่าร้ายโจมตีจอห์นวินยูว่า กูโคตรจะเกลียดมึงเลยเป็นดาราเสือกมายุ่งกับการเมืองไอ้ขยะ หรือกับแฮชแท็กไอรอขับว่าไอ้ส้นตีนหรือกับ แฮชแท็ก ศิรวิทย์เอสว่าไอ้เด็กนรกไปตายซะ หรือแฮชแท็กธนวัฒน์ Official ว่าผมขอแนะนำให้คุณบอลไปที่ชอบที่ชอบสนะไร้ประโยชน์จริงๆคุณ นั่นเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อหาเอกสารในคำฟ้อง กองทัพบกทำปฏิกิริยาปฏิบัติการ I.O. โดยมิชอบชี้ทำเป็นกระบวนการ มีการจัดหมวดหมู่ใครชอบใครเกลียดรัฐบาลชัดเจน ระบุคนเห็นต่างจะถูกเหยียดหยามทำให้ด้อยค่า ผู้ร้องเก็บข้อมูลส่วนหนึ่งมาจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล ซึ่งเป็นเอกสารราชการที่ออกโดยกองทัพภาคที่2เพื่อมอบหมายการปฏิบัติให้กับเจ้าหน้าที่ทหารปฏิบัติการ อีกส่วนหนึ่งเป็นการค้นคว้าจากฐานข้อมูลของ Twitter ทวิตเผยแพร่ข้อมูลนี้เมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2563 ยิ่งชีพอัชฌานนท์เขียนเล่าเบื้องหลังการค้นหาหลักฐานว่าการปิดบัญชี IO ไทยซึ่งเป็นประเทศที่ถูกปิดไปมากที่สุด รู้ว่าวันวันหนึ่งทวีตอะไรบ้างข้อมูลเยอะมากมากกว่า 20,000 รายการ ยิ่งชีพแห่งไอรอแจ้งว่าพวกเราทั้ง3คนหวังว่าการยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครอง จะทำให้ได้คำสั่งศาลเพื่อยุติพฤติกรรมเหล่านี้การยื่นหนังสือต่อ Facebook จะทำให้ Facebook ขยันตรวจสอบและเปิดเผยแบบ Twitter บ้าง และ ถ้าศาลมีคำสั่งตามคำร้องของเราเพื่อให้ IO หยุด จากนี้เรายังต้องติดตามว่ากองทัพจะทำตามคำสั่งศาลมากน้อยเพียงใด หรือถ้ามีการยกเลิกโครงการนี้ไปทำโครงการใหม่ได้อีกหรือไม่นี่เขามองในแง่ดีนะว่าศาลแต่ไม่ตะบี้ตะบันคดีแบบคดี112 ในเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นทั้งหมด ข่าวสดได้นำไปโพสต์ใน เฟสบุ๊ค และมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย ข่าวสดได้โพสต์ว่า กอรมน.ชิ่ง ปม เฟสบุ๊ค ล้างบาง IO กองทัพ แจ้งเป็นบัญชีส่วนตัวเราไม่เกี่ยว แหมมีแคมเปญใหม่ออกมาแล้ว เราชนะ เราไม่ทิ้งกัน ล่าสุดเราไม่เกี่ยว <laughs> เรื่องราวดังกล่าว ชาวเน็ตได้แสดงความคิดเห็นอาทิเช่น คนบอกไม่เกี่ยวนี่ IO แน่ๆ แม้เราชนะเราไม่ทิ้งกัน ล่าสุดเราไม่เกี่ยว มันมีมานานแล้ว แต่ยุคนี้เป็นยุคเปิดเผยมากที่สุด เพราะอินเทอร์เน็ตมันแคบลง เครื่องไม้เครื่องมือสื่อสารก็ทันสมัย ตรวจสอบได้ง่ายมาก อย่าเอาภาษีประชาชนมาลบกับประชาชนเลยค่ะ อายมากไหม หาปี๊บคลุมหัวนะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเราไม่เกี่ยวลงทะเบียนวันไหนครับ <laughs> ทหารไทยน่าศรัทธาจริงๆ ความด้านหน้าของมึงนี่แหละ เป็นยังไงล่ะ ทำตามคำสั่งนาย พอมีเรื่องขึ้นมาสุดท้าย นายก็ปัดความรับผิดชอบว่าไม่เกี่ยว นี่หรือคือชายชาติทหาร กล้าทำแต่ไม่กล้ารับ ว่ายังไง ฮ่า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  พวกโจรปล้นเมืองเสร็จก็เขียนกฎโจรมาหลอกว่าเป็นกฎหมาย แล้วก่อตั้งองค์กรโดยเลือกจากพวกโจรเข้ามาด้วยกัน มาออกกฎบังคับให้ประชาชนทำตามพวกมัน ทำตามโจรแบบพวกมัน ใครไม่ทำตามพวกโจรก็ผิดกฎหมายโจร จบแบบง่ายๆ ไม่มีความจริงในกองทัพ เชื่อทหารสิ ประเทศเป็นแบบทุกวันนี้ ลองไปถามลุงมันดู ลองดูนะ อาจจะดีขึ้น ย้ายกรมกองทหารทุกหน่วยทุกเหล่าทัพออกจากพื้นที่กทม.และปริมณฑล ยุบกอรมน. 3. ลดจำนวนการรับนักเรียนนายสิบนักเรียนจ่านักเรียนนายร้อยลง 20% ทุกปีทุกปี จนไปเรื่อยๆจนเหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ยกเลิกการเกณฑ์ทหารและการเรียนร5ยกเลิกศาลทหาร งั้นน่าจะตรวจสอบยืนยันตัวบุคคลรวมถึงตรวจสอบเส้นทางการเงินหน่อยได้ไหมว่าใครเป็นใคร และถูกบุคคลใดชักจูงปฏิบัติการนี้อยู่เบื้องหลัง แม้ชายทาสทหารแมนๆหน่อยก็ได้ ไม่มีข้อมูลอะไรมาหักล้างอาศัยใบหน้าที่แข็งแกร่ง ออกมาปฏิเสธอย่างเดียวกูไม่รู้เรื่องใครทำกูไม่รู้ <laughs> ฮ่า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  และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ IO กองทัพโดน เฟสบุ๊ค ทลายรัง ปิดบัญชี IO กองทัพไทย 185 บัญชี เชื่อมโยงกับกอรมน งานนี้ร้านปี๊บหน้ากอรมนขายดี ไม่รู้จะร้องเพลงอะไร ด้านวันนี้มีอีกไหมคะ คุณพี่ <laughs> ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก อันหนึ่งภารกิจในการกดไลค์กดแชร์และส่งต่อข้อมูลข่าวสาร ของฝ่ายประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็น YouTube Twitter Facebook ออกไปสู่ ประชาชนรากหญ้าทั่วประเทศไทย วันนี้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลออนไลน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องข่าวสารข้อมูลทางการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย ได้เพียง 5-10 ล้านคน ขณะที่ประชากรชาวไทย 67 ล้าน 60 ล้านคนอยู่นอกขอบข่ายนี้ ดังนั้นการที่จะทำให้ประชาชน 60 ล้านเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ได้ การส่งต่อข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ไปสู่ระดับตำบลระดับหมู่บ้านเป็นสิ่งจำเป็น นี่คือห่วงโซ่ต่อที่สำคัญด้านข้อมูลข่าวสาร การจะเปลี่ยนแปลงสังคมระดับรากฐานได้อย่างแท้จริง ข้อมูลข่าวสารฝ่ายประชาธิปไตยต้องลงไปเบิกเนตรประชาชน ข้อมูลข้อเท็จจริงจะทำให้ประชาชน ตาสว่าง และเห็นความสำคัญของการลุกขึ้นสู้ วันนี้การส่งต่อข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเป็นภารกิจประวัติศาสตร์ และอันหนึ่ง เนื่องจาก เพจนี้ ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทยดังนั้นสำหรับเพื่อนๆที่อยากเข้าถึงข้อมูลข่าวสารคลิปมากกว่า 1,700 คลิปของเพจนี้สามารถทำได้โดยการเปลี่ยน location ในระบบ YouTube ด้วยการที่ เปิดไปหน้า YouTube กดไปที่รูปวงกลมสีส้มด้านมุมขวาตามลูกศรนั่นคือขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 เลื่อนไปหาคำว่าตั้งค่าแล้วกดเข้าไป ขั้นที่ 3 เลื่อนไปหาคำว่า General หรือทั่วไปกดตรงนั้น ขั้นที่ 4 หาคำว่าที่ตั้งประเทศหรือ Location กดตรงนั้น และขั้นตอนสุดท้ายเลือกประเทศที่ท่านคิดว่าท่านชอบ ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ สหรัฐอเมริกา อังกฤษหรือฝรั่งเศส เลือกประเทศที่เป็นประชาธิปไตย อาจจะบอกอย่างเข้มข้นเช่นฝรั่งเศส ประเทศที่ตัดคอพระเจ้าแผ่นดินทิ้งในสมัย 232 ปีที่แล้ว และสำหรับเพื่อนๆ ที่กดเข้าไปในช่อง YouTube ของเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์แล้วไม่พบข้อมูลใดๆ เนื่องจากท่านอยู่ในประเทศไทยและยังไม่ได้เปลี่ยน location ไม่ต้องตกใจ มีคำแนะนำให้ ใช้คำค้นว่า #เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ล่าสุด แล้วกดเข้าไป หลังจากนั้นคลิปล่าสุด 20-30 คลิปจะขึ้นมาให้ท่านเลือกรับฟังรับชมนับ 10 ชั่วโมง และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ ยังคงฮือฮาและเกี่ยวกาวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถทำได้2อย่าง อย่างที่ 1 สนับสนุนสติกเกอร์ เมื่อเวลามีไลฟ์สดทุกค่ำคืน เวลาประมาณ 21:30 น.เป็นวิดีโอพรีเมียร์แบบไลฟ์สด ท่านสามารถสนับสนุนสติกเกอร์ที่มุมขวาด้านล่างตามนี้กดเข้าไปแล้วเลือก ตามที่ท่านต้องการสนับสนุน วิธีการที่ 2 เลือกสมัครเป็นสมาชิกรายเดือน ด้วยการกดปุ่มสมัครที่อยู่ข้างปุ่มแบบนี้ ท่านสามารถกดปุ่มสมัครหรือปุ่มจอย เริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาท จากเส้นทางสู่ประเทศประชาธิปไตยของประเทศต่างๆในโลกนี้ ไม่มีประเทศไหนในโลกได้ประชาธิปไตยมาด้วยเพียงการร้องขอวิงวอนอ้อนวอนกราบไหว้ ทุกประเทศล้วนแต่มาด้วยการเรียกร้องและต่อสู้ ด้วยเลือดด้วยเนื้อด้วยหยาดเหงื่อและชีวิตของเราวีรชนของชาติ ดังนั้น เพื่ออนาคตของท่านของลูกของหลานในอนาคตเพื่อชีวิตที่ดีกว่า วันนี้ต้องลุกขึ้นสู้อย่างเด็ดเดี่ยวด้วยสันติวิธีเท่านั้น สองเท้าต้องก้าวออกมา สองมือต้องชูขึ้น
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไปเรียกไพรพล มันคือท่วงทำนองของสามัญชน คน ธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ